ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีสุดยอดวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสุริยมณีนะครับ พระนาคปกสุริยมณีนะครับผม จัดสร้างโดยหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับผม นะครับสองสี่เก้าหกนะครับ พิธีพุทธาภิเษกปีสองสี่เก้าหก เนื้อของพระนาคปกสุริยมณีเนี่ยท่านทำจาก นะครับ พระกุเก่า ของอยุธยาเยอะแยะเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดบ้าน ขุนแผนนะครับพระขุนแผนวัดบ้านกลาง พระของหลวงพ่อปานนะครับผงเก่าของ หลวงปู่กัน นะครับวัดพระญาติการามหรือวัดพระญาตินี่นะครับผม ข้างล่างก็อุดผงเก่า นะครับของหลวงปู่กัน วัดพระญาติ นี่นะครับ พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากครับ ในสมัยนั้นหลวงพ่อเฉลิมก็ยังเป็นลูกศิษย์ของ นะครับหลวงปู่อั้น นะครับ หลวงปู่อั้นอยู่แล้วก็มาช่วยจัดสร้าง นะครับตอนนี้สมัยนี้หลวงพ่อหลวงพ่อเฉลิมท่านละสังขารไปแล้วนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับมีหลวงปู่ศรีวัดสแก มีหลวงปู่อั้นมีหลวงพ่อจงนะครับพระดังๆยุคนั้นนะครับผม น่าสะสมน่าห้อยบูชามากนะครับเหมาะสำหรับ แล้วก็องค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็ได้มาแบบ จัดร้านแล้วเพิ่งเจอนะครับผม พิมพ์คมชัดลึก แห้งนะครับเนื้อแห้งตามเวลา สวยนะครับ สภาพสมบูรณ์แชมป์ๆถ้าส่งไปประกวดน่าจะได้รางวัล นะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าจัด มีรายการจัดประกวดพระไม่แน่ผมอาจจะส่งประกวดถ้ายังอยู่นะฮะ ต้องบอกก่อนบางที พระเราบางทีแป๊บเดียวไป นะครับลูกค้าสนใจพอโพสต์ปุ๊บ นะสนใจเช่าหาไปก็ไม่อยู่แต่ถ้าอยู่เนี่ยผมจะส่งประกวดคิดว่าได้รางวัลแน่นอนนะครับ หูตากระพริบเลยนะครับพิมพ์นี้ องค์นี้นะครับองค์นี้กดพิมพ์ค่อนข้างดี เพราะปกติพระเนื้อดินเผาเนื้อผงก็จะหาสภาพนี้หายากมากนะครับหายาก นะครับผมส่งประกวดพระเยอะผมรู้ ยากนะครับที่จะเจอ นานๆเจอที ครับองค์นี้ไปเลี่ยมห้อยทองกันสวยเลี่ยมทองกันสวยเลยแล้วก็พุทธคุณสุดๆนะครับ น่าใช้มาก นะครับอาจจะส่งประกวดก่อนแล้วก็ ถ้าไม่มีใครสนใจผมอาจจะไปเลี่ยมทองอีกที เลี่ยมทองห้อยนะครับ เพราะว่าพระอย่างนี้หาไม่มีกันแล้วนะครับผม นะครับถ้าสนใจ นะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับชอบหน่อยนะฮะเมื่อกี้ลืมโชว์ข้างล่าง นะ อุดผงเก่านะครับของหลวงปู่กันวัดพญา สวยนะครับผม ดูก็รู้นะพวกนี้เป็นผง อิทิเจตีเสงเหมหาราชอะไรพวกนั้นแน่นอนนะครับผม หลวงปู่อั้นท่านก็เป็นศิษย์นะครับหลวงปู่กันนะครับวัดพญาติหรือวัดพญาติการามนะชื่อยาวๆชื่อเต็มมันวัดพญาติการามคือวัดพญานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านหลวงปู่ศรีหลวงปู่ดู นะนั่นก็เป็นศิษย์หลวงปู่กันหลวงปู่อั้นนะครับหลวงปู่อั้นนี่จะเป็น ศิษย์ น่าจะผมว่าน่าจะรุ่นพี่นะถ้าเทียบรุ่นกัน นะครับ แล้วก็มารุ่นน้องสุดก็หลวงปู่ดู นะครับซึ่งทั้งหมดนั้นก็ละสังขารไปหมดแล้ว นะครับ ปัจจุบันหลวงปู่ดูเป็นพระเกจิชื่อดังมากนะครับ พวกเราสาย หลวงปู่ดูนะครับลูกศิษย์หลวงปู่ดูเราก็เชื่อว่าหลวงปู่ดูท่านเป็น หลวงปู่ทวด กับชาติมาเกิดแล้วก็เป็นพระศรีเมตไตรในอนาคตนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านแล้วแต่คนนะฮะถ้าไม่เชื่ออย่าไปนั้น นะครับบาปกรรมจะติดหลวงปู่ดูท่านก็ไม่เคยพูดนะครับ แล้วคราวนี้ศิษยานุศิษย์มันไปตีความกันนะฮะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งหลักฐานหลายอย่างมันมายืนยันนะครับผม นี่เรากลับมาดูพระองค์นี้ดีกว่านะครับ กสิทธิ์สาย วัดพญาติการามเสกเพียบเลย นะครับน่าใช้ นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ